ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนจ้า วันนี้เลิกเรียนแล้วจ้า กลับบ้านกัน เรียนสามชั่วโมงครึ่งพี่น้อง มีแดดจังสี่แต่ว่าหนาวจ้ะ สิบสี่องศา หนาวหนาว นี่จ้ะ เดินกลับบ้าน ลงรถเมล์แล้วก็เดินกลับบ้านจ้า หนาว ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยจ้ะ บ่ค่อยมีคนปานใดจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยพลุกพล่านจ้ะ กว่าสิงัดเจ้าของไปโรงเรียนได้พี่น้องเอ้ย ทรมานคักจ้ะ มื้อเช้านี่ฝนตก ฝนตกแรงจ้ะ มีอันเสื้อกันฝนกางเกงกันฝน ใส่ไปโรงเรียน ถ้าบ่ไปมื้อนี้ก็ย้านเจ้าของขี้คร้าน ก็เลยไปเก็บชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เราต้องเรียนครบ ห้าร้อยชั่วโมง แล้วก็วิชาสังคมอีกห้าสิบชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เป็นห้าร้อยห้าสิบชั่วโมงค่ะ เดินไปจ้า เดินไป มีแดดอย่างนี้แต่ไม่ได้อุ่นนะคะ มีแดดอย่างนี้แต่ว่าหนาว เนี่ยจ้ะ พาเบิ่ง เอ่อ บรรยากาศหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง จ้า ทางไปบ้าน ย่างไปขึ้นเนิน นี่จ้ะ จะขึ้นเนินขึ้นเขา เดินขึ้นเนินไปค่ะ เรียนมื้อนี้บ่ค่อยได้หยังดอกจ้ะพี่น้อง ไปคุย จ้ะ ไปคุย ที่โรงเรียนจะมีครูสามคนจ้ะ มีครูประจำชั้นคนหนึ่ง แล้วก็อีกสองคนเป็นครูซอยสอน ภาษานอตเหรอจ๊ะ หืม ยาก แต่เดี๋ยวเราก็ทำได้ มันไม่มีอะไรยากไปเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง ย่างไปก็หอบแหกๆเนี่ยจ้ะตอนเช้าก็สิไป เนี่ยจะเห็นแยกบ่นี่บ่จ้ะ ตอนเช้าก็สิไปแยกนี่ ตอนเย็นก็สิมาอีกทางหนึ่งจ้ะ เรียนวันละสามชั่วโมงครึ่ง สู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาว ภาษาก็ยาก ใครแน่แต่ว่าข้อยได้กินตำบักหุ่งซุมื้อ อยากกินตำบักหุ่งยามใดก็ได้กิน หอบ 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 จะเดินไปจ้า ใกล้จะถึงแล้วจ้า ใกล้จะถึงบ้านเราแล้ว แดดอย่างนี้ใช่ว่าจะอุ่นนะคะ ไม่อุ่นค่ะ หนาว <laughs> สู้ๆ เออ เนี่ยจ้ะ เมืองบรรยากาศ เวิงว้าง เคว้งคว้าง <laughs> โอเค เข้าบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว ค่ะพี่น้อง จ้า ทักทายกันส่ำนี้จ้า ให้หายคิดถึง